หน่อยเลือกทานอาหารผิวเจวาว่าทุกเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐพรปาละวงศ์นะคะทำอาชีพนะคะเป็นตัวแทนนะคะ บริษัทกรุงไทยแอคซ่านะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ การทำงานนะคะของหน่อยเนี่ยก็คือจะมีการเดินทางนะคะ ไปต่างจังหวัดนะคะซะส่วนใหญ่นะคะ ก็จะไปแต่ละจังหวัดก็จะเจออากาศ แต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะคะ มันก็จะทำให้ผิวพรรณเรามีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยต่างๆ หรือว่าบางที่นะคะ ก็จะไปแพ้ก็จะทำให้เกิดสิว หรือว่าพอมีสิวแล้วก็จะทำให้มีริ้วรอยนะคะ จนวันหนึ่งนะคะ หน่อยมาเจอนะคะ อาหารผิวนะคะ เจวาว่านะคะ พอทานแล้วนะคะ ปัญหาต่างๆนะคะ มันก็จะทำให้เราดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณนะคะ กระชับขึ้น หรือแม้แต่ริ้วรอยต่างๆของเรานะคะ ก็จะจางหายไปทำให้ผิวพรรณดีขึ้นนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้มาทานนะคะ เจวาว่าด้วยกันนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่างดีอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านค่ะ
อ้อมเลือกทานอาหารผิวเจว่าทุกวันนะคะ ทานแล้วทำให้ผิวกระชับเต่งตึงนะคะ แล้วก็ผิวใสเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะว่าตากแดดทุกวันนะคะ รอยสิวกะก็หายแล้วก็จางลงอะค่ะ
ค่ะสำหรับใบหม่อนนะคะที่เลือกตัวนี้นะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่พักผ่อนน้อยค่ะ เนื่องจากสาเหตุก็คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเนาะแล้วก็จะเกิดพวกปัญหาสิวค่ะ เพราะว่า โดยส่วนตัวเป็นคนนอนน้อยนะคะ จนได้มาเจอตัวนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเจวาว่านะคะ ปัญหาที่พูดมาเนี่ยหมดไปเลยค่ะ
อุทานอาหารผิวเจวาว่าทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะอุนะคะเป็น PR การตลาดนะคะ เวลาที่เราต้องไปทำงานข้างนอกก็ต้องเจอกับแสงแดดตลอดเวลาเลยนะคะแล้วยิ่งอุเนี่ยเป็นคนที่ชอบเที่ยวนะคะ ไปทะเลหรือบางทีไปภูเขาเนี่ยต้องแน่นอนค่ะว่าต้องเจอกับแสงแดดเนาะทำให้เรารู้สึกว่าผิวเราคล้ำแล้วก็เหมือนกับเป็นฝ้าอยู่ดีก็มีกระขึ้นนะคะ จนมีเพื่อนๆหลาย ๆ คนทักค่ะว่าทำไมไปทำอะไรมาถึงผิวแบบว่าเหมือนกับเป็นจุดด่างดำนะคะ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเป็นกังวลจนทำให้เรารู้สึกว่าต้องหาอาหารผิวนะคะ มาช่วยจนได้ไปเจอกับเจวาว่าตัวนี้นะคะ ที่ทำให้เหมือนกับเป็นวิธีแก้ปัญหาแบบได้ดีเลยนะคะ ก็ไปทานเจวาว่าตัวนี้ทำให้เรารู้สึกว่าผิวเราดีขึ้น แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนทักเลยค่ะว่าไปทำอะไรมาทำไมผิวถึงดีขึ้นนะคะ แล้วก็รอยฝ้ากระจุดดำๆเนี่ยนะคะ หายไปเลยค่ะ ก็เลย คิดว่าตัวนี้เป็นตอบโจทย์สำหรับอุนะคะ
ค่ะ คือตั้งแต่เปิดร้านขนมปังมาตามปังนะคะ ก็คืออยู่ที่ตลาดชัชวาลคลอง7นะคะ คือบรรยากาศในตลาดก็เป็นตลาดสดก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันเนาะ ก็คือว่าเวลามาก็คือต้องมาแต่เช้า แล้วในตลาดเนี่ยคือที่ห้องที่ร้านขายของเนี่ยค่ะ มันก็ไม่สามารถติดแอร์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรามาทำขนมเนี่ยก็ต้อง เรียกว่ามีอากาศที่ร้อนพอสมควร ขนมปังมันก็ถึงจะฟู เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่ที่อากาศร้อนๆ แล้วแถมเวลาเราอบขนมเราก็อยู่กับตู้ขนม ซึ่งความร้อนสูงมาก ทำให้หน้าเราเนี่ยเกิดฝ้าได้ และอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้เป็นเขตสถานที่ก่อสร้างใกล้ๆ มันก็ทำให้มีฝุ่นละอองทุกวันทุกวันสะสมเวลาเย็นๆจะจับผิวได้เลยว่า มันเป็นเม็ดเป็นฝุ่นเต็มตัวไปหมดเลยค่ะ แต่หลังจากที่ได้มาเจอผลิตภัณฑ์อาหารผิวเจวาว่าพอทานไปแล้วรู้สึกได้ทันทีว่าผิวกระจ่างใสขึ้น เวลาโดนตู้อบโดนแสงจากไฟในตู้อบอะค่ะ มันก็ไม่ทำให้หน้าเราหมองคล้ำอะค่ะ แล้วก็ในส่วนของพวกฝุ่นละอองอะไรพวกนี้ค่ะ เวลามันมาเกาะผิวมันก็จะทำให้ผิวเราลื่นขึ้นนะคะ ไม่เกาะติดเหมือนที่เคยผ่านมานะคะ
สวัสดีครับโด่งนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยโด่งก็มีปัญหาผิวเหมือนหลายๆท่านนะครับผมหนึ่งคือสีผิวไม่สม่ำเสมอนะครับผม ผิวแพ้ง่ายนะครับผมมีผดผื่นนะครับผมที่สำคัญคือโด่งเป็นโรคภูมิแพ้ครับผมดังนั้นเนี่ยรอบดวงตาเนี่ยโด่งจะคล้ำง่ายกว่าคนปกติมากนะครับผมซึ่งปัญหาเหล่านี้โด่งพยายามจะรักษามาตลอดไม่ว่าจะเป็นซื้อครีมขวดแพงๆมาทาแล้วผมก็ไม่หายหรือหาคุณหมอถามว่าระหว่างหาหายไหมก็หายนะครับผมแต่แค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นแต่พอเราเลิกหาปุ๊บปัญหานี้ก็กลับมาอีกนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับผมอาหารผิวเจวาว่าที่ช่วยของตรงนี้ได้หลังจากที่โด่งลองทานมาประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับผมปัญหาผิวเราเนี้ยก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นสีผิวอะครับจากเดิมที่ไม่สม่ำเสมอเนี่ยก็สม่ำเสมอมากขึ้นนะครับผมผดผื่นเนี่ยยิ่งเห็นได้ชัดเลยว่าหายไปอย่างชัดเจนนะครับผมอาหารผิวเจวาว่าเนี่ยโด่งมั่นใจแน่นอนเพราะว่าส่วนผสมเขาเนี่ย นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งหมดแล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดเป็นออร์แกนิกนะครับผม 100% นะครับผมดังนั้นเนี่ยมั่นใจปลอดภัยต่อสุขภาพแน่นอนถ้าเกิดเพื่อนๆทุกคนเนี่ยกำลังหาผลิตภัณฑ์อาหารผิวที่จะดูแลตัวเองนะครับผมโด่งขอแนะนำเลยครับอาหารผิวเจวาว่าครับผม